ต้นใหญ่มากตอนนี้เริ่มบังต้นอื่นๆนะคะ อันนี้ปลูกแค่ต้นเดียวกินก็ไม่ทันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ออยก็จะมา เก็บ ต้นนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นตอนนี้นะคือต้นเขาใหญ่มากนะคะ นี่คือใบชิโสะต้นนี้เขานี่แม่ออยปลูกแค่ต้นเดียวนะ ต้นเขาจะใหญ่มากเลย แล้วก็แม่ออยไม่ได้มีเวลาเก็บเขาก็จะเริ่มโตนะคะ วันนี้แม่ออยก็จะมาเก็บต้นใบชิโสะนะคะ แล้วก็จะมาบอกว่าวิธีการปลูกชิโสะนี้ปลูกยังไง คือใบโอบะหรือชิโสะเนี่ยปลูกปลูกง่ายนะคะ มันเป็นผักใบ แล้วก็เป็นผักที่ปลูกได้ในฤดูร้อนนะคะ ช่วงอากาศ ตอนนี้ก็เข้าฤดูร้อน ใบชิโสะก็เติบโตได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นในเมืองไทยชิโสะเราก็ปลูกได้ค่ะ ในช่วงแรกใบชิโสะพอได้สักสิบใบเนี่ยเราก็เริ่มตัดตรงยอดเขานะคะ แล้วก็เราสามารถเก็บได้เพื่อให้เขาพอเรายิ่งตัดยอดของใบชิโสะ ใบชิโสะเขาก็จะแตกใบออกไปมากขึ้นนะคะ ให้ปุ๋ยให้ยังไง เวลาให้ปุ๋ยเราก็ดูว่าใบเขาเล็กลง เริ่มไม่ค่อยใหญ่นะคะ หรือไม่ก็สีของใบเขาเริ่มเปลี่ยน อ่าเราก็ให้ปุ๋ยเขาไปนะคะ นางแม่ออยให้ปุ๋ยก็คือเป็นปุ๋ย ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ ที่ใช้ตอนนี้ก็คือใช้อยู่ตัวเดียวก็คือปุ๋ยโบกาชินะคะ ที่มีอยู่ ก็แทบจะไม่ค่อยได้เติมปุ๋ยเลยนะคะสำหรับต้นนี้ วันนี้ก็ได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้ว เดี๋ยวแม่ออยก็จะมามีวิธีเก็บนะคะ ใบชิโสะถ้าเราจับด้านหลังใบเขาเนี่ย อย่างตรงนี้นะคะ ถ้าเราจับหลังใบเขาอ่ะ เขาก็จะ กลิ่นเขาก็จะหายไป เพราะฉะนั้นเวลาเราเก็บนะคะ ถ้าเราเก็บใช้เอง เราก็เก็บเป็นก้านเลยค่ะ เพื่อที่จะหลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาไปใส่น้ำ เราเวลาเราจะกินเราก็ค่อยเด็ดทีละใบนะคะ มาทาน อย่างนั้นมันก็จะสามารถ เก็บกลิ่นของใบชิโสะได้ดีกว่าค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บกันเลย
นี่ก็เป็นต้นชิโสะนะคะ ที่แม่ออยปลูกในฤดูร้อนที่ผ่านมา ชิโสะเป็นพืชล้มลุกในตระกูลเดียวกับมิ้นท์ มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโอบะ ในประเทศญี่ปุ่นนิยมนำมารับประทานห่อเป็นซูชิหรือจะทานกับซาซิมิค่ะ โดยหลังจากที่เราทำการหยอดเมล็ดไปแล้วนะคะ ก็สามารถเก็บเกี่ยวได้หลังจากที่พืชมีอายุได้ ห้าสิบ วันค่ะ แล้วก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ไปเรื่อยๆจนถึง สี่ถึงห้า เดือนเลยทีเดียว หลังจากต้นเริ่มโทรมใบก็จะเล็กลงแล้วเราก็จะเริ่มทำการปลูกใหม่ค่ะ อุณหภูมิที่เหมาะสมในการปลูกนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ องศา ที่ญี่ปุ่นก็จะสามารถปลูกได้ในเฉพาะฤดูร้อนเท่านั้นค่ะ ส่วนที่เมืองไทยก็สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปี และก็ปลูกได้ทั่ว ทุกภูมิภาคของประเทศเลยนะคะ Shiso เป็นพืชที่ชอบดินที่มีความร่วนซุยนะคะ ระบายน้ำได้ดีไม่ชอบน้ำขัง แล้วก็สามารถปลูกในที่ที่มีแสงแดดพรางอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปค่ะ สิ่งที่สำคัญนะคะในการปลูกชิโสะก็คือการตัดแต่งกิ่งและใบ ควรริดกิ่งหรือใบที่อยู่ต่ำติดกับดินหรือใบที่ซ่อนด้านใน ใบที่ไม่โดนแสงแดดนะคะ เพื่อให้ทรงพุ่มระบายอากาศได้ดี เป็นการป้องกันโรคและแมลง แล้วก็ได้ทรงพุ่มที่มีขนาดใหญ่ใบออกมาสวยงามค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ออยก็จะพาเพื่อนๆมาตัดตกแต่งพุ่มของ อ่าต้นใบโอบะนะคะ จริงๆใบโอบะนะเราสามารถ ตัดตกแต่งพุ่มเขาได้ตั้งแต่เขามีใบได้สิบใบนะคะ เราก็เริ่มเก็บได้แล้ว และยิ่งถ้าเราตัดเนี่ย ตัดพุ่มเขานะคะ ตรงช่อเนี่ยเขาก็จะยิ่งแตกออกมาพุ่มสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่ออยก็เลยจะมาตัด แล้ววันนี้จริงๆแม่ออยมาตัดช้านะคะ ไม่ค่อยได้มา ตัดเจ้าใบโอบะ อย่างนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นตรงนี้ เนี่ยใบเนี่ยถ้าเราตัดตรงข้องนี้นะคะ หรือตัดตรงนี้เลยก็ได้ มันก็จะมีตรงด้านในนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย เนี่ยนะคะ ตรงข้อตรงนี้มันก็จะมีใบอื่นแตกออกมา ยิ่งเราตัดมันก็จะยิ่งแตกใบออกมานะคะ เราก็ตัดใบอ่อนๆไปทานได้เลย นี่แม่ออยก็เลยจะมาตัดใบโอบะละ นี้ก็ ถ้าเพื่อนอ่าไม่ได้ตัดเขานะคะ แสงอ่าจะส่องไม่โดนข้างล่างนะคะ ใบเขาก็จะแตกออกมา อ่าได้ไม่เยอะอย่างเงี้ย วันนี้แม่ออยก็จะตัดอย่างนี้ไปเลย เพื่อที่จะให้ใบข้างล่างเขาแตกออกมานะคะ ถ้าเพื่อนสังเกตเนี่ยมันก็จะมีใบข้างล่าง อย่างนี้นะคะ มันก็จะทำให้แสงเข้าส่องถึงได้ค่ะ พอดีแล้วนะคะสำหรับการตัดออกไปทานอย่างเงี้ย อย่างนี้นะคะ โอ้วันนี้ใบโอบะ อ่อนและหอมมากเลย แล้วก็ถ้าเพื่อนสังเกตนะคะ ข้างล่างเขาเนี่ยเขาจะรกนะ ลมเขาก็จะส่งผ่านไม่ถึง เพื่อนๆก็เด็ดออกไปก็ได้นะคะ ใบที่ เราไม่ใช้อย่างเงี้ย โหใบใหญ่มาก เนี่ยค่ะ พอเรายิ่งตัดเขาก็จะยิ่งออกมา แต่พยายามให้เขาโล่งโปร่งหน่อยนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ แตกใบได้ดีขึ้นหน่อย ใบไหนเราไม่เอานะ ใบแก่ๆบางอันที่ไม่เอามันมันแก่ไปแล้วเนี่ย ก็จะรีบเด็ดออกมาก่อน เพื่อให้ใบอื่นของเราเขาออกมาสวยๆนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเป็นแหล่งรวมโรครวมแมลงนะคะ นี่แม่ก็จะเลือกเด็ดออกไปแล้ว ให้เขาแตกใบเนาะ เนี่ยก็เริ่มโล่งขึ้นมาละ ส่วนใบไหนนะคะที่เขาเก็บได้แล้วเราก็เก็บไปเลยนะคะ เดี๋ยวอย่างเงี้ย แต่ใบอ่อนเราก็ปล่อยให้เขาแตกไป เพื่อที่เขาจะได้แตกใบใหม่นะคะ ถ้าเราไม่เก็บแล้วเขาก็จะแก่คาต้นละ อย่างนี้เดี๋ยวแม่ก็จะเก็บ วันนี้มาเก็บใบโอบะแล้ว <laughs> แต่เขาก็จะแตกใหม่อยู่ดีอะ ตัดเหลือใบเล็กๆเอาไว้นะคะ ใบอ่อนเขาจะอร่อยกว่าใบแก่นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมารีบเก็บเขาหน่อย ถ้าเพื่อนๆจะเก็บไปขายหรือว่าอะไรเนี่ย ก็ต้องมารีบเก็บนะคะ อันนี้แม่ออยพยายามเก็บให้ใบเขาโล่งๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวฝนตกเขาก็แตกใบใหม่ออกมา เนี่ยนะคะใบโอบะที่แม่ออยได้มาวันนี้ เยอะมากเลยทั้งใบแก่ใบอ่อนแบบอย่างเยอะเลย ส่วนนี้ก็คือต้นเขานะคะ ก็โกรนไปนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูนะคะ พอตัดไปแล้วใบเขาจะแตกออกมาสวยอีกไหมนะ Shiso ต้นนี้ของแม่ออยค่อนข้างจะใหญ่มากๆเลยนะคะ พอดีว่าแม่ออยตัด อ่า ยอดเขานะคะ แค่ครั้งเดียวเอง แล้วเขาก็แตกยอดออกมาเยอะมากเลย ถ้าเพื่อนๆอยากให้เขา ช่วงตอนเริ่มต้นนะคะ พวกตอนที่เขายังเล็กอยากให้ต้นเขาโต แล้วก็แตกกิ่งแตกยอดมากขึ้น เราก็ตัดเนี่ยนะคะ ตรงนี้ตรงยอดนี้ค่ะ แล้วเขาก็ต้นเขาก็จะใหญ่ขึ้น แตกกิ่งออกมามากขึ้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูมันก็จะมีใบเล็กๆอยู่ตรงนี้ ตาม เป็นกิ่งแขนงนะคะ เนี่ย ตัวกิ่งแขนงเนี้ยนะคะ พอเขาโดนแดดได้ดี ถ้าเราตัดตั้งแต่ตอนเริ่มเนี่ย เขาก็จะขยาย ใหญ่แผ่กิ่งก้านไปมากขึ้นนะคะ อย่างหนึ่งให้สังเกตด้านหลังใบเขานะคะ ถ้าเริ่มเนี่ยนะคะ เป็นสีน้ำตาลแล้วเนี่ยใบเขาก็จะเริ่มแก่แล้วค่ะ ก็เวลาตัดให้เรารีบมาตัดเลย อืม กลิ่นหอมมาก ถ้าเราจับอย่างเงี้ย ถ้าเราจับใบเขาอย่างนี้นะคะ กลิ่นเขาก็จะหายไป เพราะฉะนั้นเราก็ เวลาเราเก็บนะคะ เราก็เก็บเป็นก้านเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูใบอ่อน อ่ะ อย่างนี้จะเป็นใบอ่อนๆนะคะ อันนี้ก็เป็นใบอ่อน อย่างวันนี้นะคะ นี่ก็เป็นตัวก้านเขานะ แม่ออยก็จะมาตัดเป็นก้านเขาเลยค่ะ ตัดไปทั้งก้านเลยอย่างนี้เลยนะคะ อืม อันนี้ก็แม่ออยก็จะมาตัดไปสักสองก้านก็พอค่ะ เอาไว้ใช้ โอ้ ใบสวยมากเลย เนี่ยนะคะ ต้นใบชิโสะที่แม่ออยตัดได้ในวันนี้นะคะ ดูใบเขาใหญ่มาก แล้วก็ยังอ่อนๆเลยนะคะ ถ้าสังเกตเนี่ย ก็ถ้าเราจับด้านหลังเขากลิ่นเขาก็จะออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ตัดเป็นก้านอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ ยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะ กินไม่ทันค่ะ ปลูกแค่ต้นเดียว ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมสำหรับคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่ชื่นชอบปลูกผัก การปลูกผักแล้วก็ใบชิโสะเราสามารถปลูกได้นะคะ ในเมืองไทย อย่าลืมลองไปปลูกกันดูนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe เป็นกำลังใจให้แม่ออยด้วยนะคะ เอาไว้คลิปหน้าแม่ออยจะพาเพื่อนๆมา ลงสวนกันอีกค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ กลิ่นหอมมากเลย กลิ่นหอมมากเลย